อ่ะ
นี่ของแท้ครับเนี่ย
ครับ
นี่
ได้แล้วครับ
นี่
จับไปก่อน จับไปก่อนพอ ขอบคุณเด้อครับสำหรับพอจิตนะครับ บ้านโคกศิลา ที่เอินใส่เอินหาโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ มาผสมพันธุ์นอกสถานที่ ครับมื้อนี้ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับพอจิตนะครับบ้านโคกศิลานะครับ ที่เอินใส่เอินหาโชคประดิษฐ์ฟาร์ม ครับพี่น้องนะครับสนอกสนใจนะครับ อยากสิได้พ่อพันธุ์ มาผสมหอดเฮือนหอดซ่านหอดหมองหอดบอนนะครับโทรหาได้โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับเด้อ ครับมื้อนี้นะครับถือว่าเจ้าวิโก้ ตัวนี้นะครับ ประจำอยู่โชคประดิษฐ์ฟาร์ม นะครับ ซึ่งบริการพี่บริการน้อง ตามบ้านหอดเฮือนหอดซ่าน นะครับ พี่น้องสนอกสนใจอยากสิได้พ่อพันธุ์นะครับ ไปผสมพันธุ์นอกสถานที่ นะครับก็ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้เด้อครับที่โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ ผมเองนะครับ ได้ จัดเตรียมนะครับพ่อพันธุ์นะครับไว้ ผสมพันธุ์ให้พี่น้องนะครับก็จัดเตรียมไว้2โตวนะครับ มื้อนี้นะครับ เจ้าวิโก้นะครับที่เดินทางมานะครับ หาพ่อจิตนะครับบ้านโคกศิลานะครับ ตอนนี้นะครับสำเร็จแล้วนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง นะครับ ที่ใส่บริการโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ ผมเองนะครับ กับบริการพี่บริการน้องนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับพอจิตนะครับบ้านโคกศิลานะครับเนาะ ครับ ตัวนี้นะครับเจ้าวิโก้นะครับ ประจำอยู่ โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้สำเนียสกร คลิปหน้าคลิปในจะนำ มาฝากพี่น้องใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม